่วมมาร่วมงานดีเป็นอะไรเอนี่ยวันนี้ได้แบบมาร่วมงานดีเป็นไงบ้างตัวเองเนาะเออลุกแต่ละคนวันนี้เป็นลุกไงบ้างคะอ่ะเราก่อนเลยค่ะเดโก้ก่อนเลยลูกเพราะผมก็วันนี้มาจะรู้กับว่าแบบมันค่าที่จเดนิมนะครับแต่ว่าก็เป็นแบบเดนิมแบบว่าร่วมสมัยแล้วกันหรือว่าแบบเป็นแบบสไตล์มินิแมน เราบอว่าให้ทุกคนอ่ะที่ได้เห็นลองจับไปแต่งตัวดูให้มันดูไปแบบแนวเจนซีวัยรุ่นแบบยุคใหม่นะครับผมครับสามารถแต่งตัวยังไงก็ได้แล้วทุกคนก็จะมาแบบยังไงคะตัวเองใช่ยัไงคะย่างไงเป็อย่างวิลเลี่ยงมแบบนี้เี็นวิลเล่ยงข้างในี่หลายเลเยอร์เลยครับใช่ก็แบบก็แบบมีสองสองสามเลเยอร์ใช่ก็รู้สึกว่าตอนแรกเรยคิดว่าการใส่แบบว่าสามชั้นจะดูแบบพึ้นอันหรือเปล่าหรือแบบเยอะหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าแมชไม่แบบว่ามันดีมากๆอ่ากิ๊บตุ้ยอยากผมก็จะแบบมันปลุกไทยอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแแลวต่ัจะบบ เป็เทกเลยผูกมาสามอันเลยครับวันนี้สามอันเลยเป็นการแก้หาแบบเลือกไม่ถูกไงจะผูกเทไรดีใช่แต่ว่าเทมากใช่แต่ว่าผมว่าเทนะมันแบบสีมันถูกต้องอะไรอะไรใหม่ๆเนาะอะไรใหม่ๆแย่เลโก้เป็นไงปกติคือเราผูกเยอะขนาดนี้เลยแล้วแต่วันแล้วแต่วันอย่างวันนี้แม่แบบงานใหญ่ไงกันใช่กัเลยผูกเยอะใช่ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่กว่านี้ไม่ต้องเอามาหลงเลยเหรอลูกอาจจะต้องลองดูเราพันคอดูใช่ที่โฮ่งกับโย่งอ่ะน้องหมผมว่าเรื่องไม่ใส่เลยครับ เป็นพาแทนสบายๆง่ายๆไม่ใช่ไรลูกทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากมีสื่อเป็นลมโอเคโอเคต่อเลยลูกต่อเลยนะคะับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห่อลูกไปเลยรัน เาไเอาปเลยอมราไมเอลยมากหมมาออเอนซี่หือเขาเอาของผมไปเนี่ยคืันต่ผมให้แบ่งนว้ือปกิคนเท่นใช่่ยนแล้วใช่จริงจริงในการแต่งตัวที่ยืนยันเลยยืนยันเลยคือแบบเวลาเขาออ้้านี่ก็คือแบบสะยืด ก็ยืนยีนน <many> ี่คือแบบแมทส์ของพี่นัทเลยใช่ใช่ก็จะว่าอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าส่วนใหญ่ดูยีน่ประมาณนี้ดูแบบว่าทำรู้สึกว่าดูทางการนิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบบการทางการที่สามารถแบบว่าแคชชัวร์ได้ด้วยมันรู้สึกว่าสามารถปรัดยังไงก็ได้มันก็เลยเหมาะกับเลโก้เงี่ยเลโก้จะแต่งยังไงก็ได้แค่แบบว่าลองกิบยีนเข้ามาผสมรู้สึกว่าเข้ากันมากเลย ันในก็คือไม่บอกคือว่าจะไปเต้นไม่บอกคือจะไปเต้นด,ดุมดมต่ออันนี้คืออันนี้คือเอนนอทิงมาจากเอเอหนากร็ดปากระพงนะคะมาร้อยให้ดูเลยว่าแบบเออมันเข้ากันได้กับชุดกีในวันนีส้ญญกกนสสนนักมไทสาดสนุการเอามน,นาครงารทะเลนะอ่ะอ่ะเ่ะ่ะอีอ่ะ่ะ เลโก้เลยรู้เลโก้เหรอหเลโก้เลยฮะมาที่หนุกคนเดียวเลยการนี้เลโก้เซ็นเตอร์ไงที่ฝากบ่อยแล้วแล้วผมเองก็ต้องขออวยนะที่ด้วยจีนสปีดด้วยนะครับผมเพราสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบจีนนะครับแล้วก็กำลังหาลุกในการแต่งตัวนะครับกับเสื้อผ้าแนวจีนะครับก็อยากให้มารับชมงานนี้ได้นะครับวันนี้พวกเราไรแค้ก็ได้มาแบบว่า แต่งตัวแนในี้นนี้อยู่ก็สนุกมากเลยครับแล้วก็พี่ๆของผมเนี่ยชอบกันมากเลยอยากจะให้เขารู้สึกแบบว่าแต่ละคนรู้สึกไงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟชั่นโชว์ด้วยก็เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะผมก็ผลงานต่างๆของเราอะไรแคทตัวเชียวจะมีโชว์ด้วยใช่ไหมพี่ฮงครับผมก็วันนี้ก็มีโชว์เล็กๆน้อยๆฝากทุกคนแล้วก็บอกว่าทุกคนจะเอ็นจอยครับคนไปได้ไหมว่าโชว์ ีอโชว์นะผมก็มีเตรของเรานะี <pudding S 2> ่บวกเราเตรียมโชว์มาประมาณไม่เยอะมากเทครับ่แต่ก็พร้อมให้ทุกคนได้สนุปแน่นอนเรียกว่าเป็นที่คอนเสิร์ตหลังจากคอนเสิร์ตเนี่ยก็เห็นแบบแฟนๆในแบบว่ายังปิดอยู่ที่แพ็กอยู่อย่างเงี้ยแบบว่าเอามาแบบเล่นให้ดูแบบว่าตรงีใช่ใช่ครับแล้วเราก็ขนเพลงมาพอสมควรนะผมก็ฝากด้วยครับไลค์แนครับ สนุกไปแล้วค่ะฝันไหนสนุกมากเลยครับผมรู้สึกว่าแฟนฝันได้ผลตอบรับดีมากแฟนฝันก็เออไปดูคีิแบงกาก็เขาก็ชอบสนุกเขาบอกเสมอว่าผมก็ดีใจครับที่พวกเราได้รับความสุขจากพวกเราไปนะครับขอบพี่นัยเขาชอบพาร์ทไหนคะเออชอบพาร์ทเลยหรอโอเคแล้วพี่เซ่ไม่พาร์ทเดียวเดียวเป็นพาร์ทหนึ่งอ่าก็เชิญค กระดูมันหลุดง่ายขนาดไหนเลยคอว่าพดปั่นจกรยานมไอนั่นน่ารักไนน่ารักไม่กระดูมันหลุดง่ายกระดูมันเห็นเป็นดีแล้วไมเ้นอยู่ับชอบหลุดเองวขวงไปมนะแต่พี่แบ่งกนไว่ยังไงคะเหมือนว่าจอดคอนเสิร์ตทงิ่กว่าียวผมเนใหญ่เลยเีย้ยไ้อีเอก็นประเทศขึนนอลบอลลสั่ไบอล เปตนิเมหรือแล้วทำอีกไหมน่าจะทำเฮ้ยอีกนะทอกในักมวาเดิมครวนี้้หคระได้ทสิ่งที่รเป็นนจริงๆต้องบอกว่าการที่ได้เลือกพูดออกไปในเวทีเป็นความกล้าแบบว่า ใช้ความร่าเยอะมากเลยครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคือในภาพรวมของเลโก้เนี่ยอาจจะดูแบบว่าชัดเจนมากสุดว่าเราแบบกล้าแสดรงออกครับผมแต่ว่าอยากจะบอกว่าภาพรวมของคอนเสิร์ตเนี่ยคือทุกคนได้แสดงความเป็นตัวเองกันทุกคนเลยทั้งห้าคนนยครับผมทุกคนได้แบบทำสิ่งที่ตัวเองถนนะัดทำสิ่งที่ตัวเองรักทุกคนเลยแต่แค่แบบณวันนั้นเลโก้ได้เป็นตัวแทนพูดแทนเพื่อน,นๆเฉยๆครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่าแบบคนไทยเป็นเอ่อเป็นชาติที่น่ารักมากๆเลยคเขาแบบแฟนคลับไทยแฟนคลับ ทำให้แบบว่าเหมือนแบบเป็นเป็นบ้านเราอ่ะแล้วเขาเขาทำให้รู้สึกว่าแบบคือบ้านที่เราปลอดภัยอะจนทําให้แบบทุกคนที่มองเข้ามาจากต่างที่ต่างมาต่างแดนเหมือนกันรู้สึกว่าแบบเออน่ารักแล้วเขาอยากที่จะสลับผลิตต่อด้วยเช่นก,กันคือไม่ใช่แค่เลโก้นะครับแบบทุกๆคนเลยที่ที่ในวงู่บ้วยเช่นกันคือชอบบ <S <S มากเลยครับการที่แบบทุกคนแบบหยิบหนึ่งประโยคของผมไปแล้วเขียนว่าเลโก้และวี่พงในสองพันยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบ ได้เหมือนเหมือนได้หนึ่งพัชีพเป็นแบบไลฟ์โค้ดเล็กๆอะไรอย่า้ใช่คือไปได้อยากขึ้นไปอยู่ชั้นสามแปดเลยอยากไปอยู่กับพี่อ้อยพี่เอาเลยไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเตรียมมาที่อยากจะพูดถึงว่ามันเป็นของมาจากงใจจนเป็นทีมเชื่อมไปว่าตอนแรกแค่คิดว่าเราจะขอบคุณใครบ้างดีครับผมใครที่สุดเลยรู้สึกว่าณโมเมนต์ตรงนั้นคือมันอิ่มใจมากๆเลยครับแล้วจนแบบสปีดที่ออกมามันคือออกมาแบบ รู้สึกว่าผ่านการกรองน้อยมากแต่ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้คือโดนใจแบบที่สุดแล้วแล้วก็เป็นความรู้สึกเราจอิีกขั้ที่สุดแล้วนยครับผมใช่และอีกหน่งที่ถูกใจยังไงคะทุกคนมันจังหวะอะไรคืาอุบัติเหตุเหรอไม่ียกว่ามันเป็นผีควันี้เรียกว่าอุบัติเหตุไปไปแค่คนไปไปกันแค่คนแต่ไม่ได้มีใครไม่ต่างก ไมเรว่เป็นอะไรเป็นอะไรอะเออเป็นโมเมนต์น่ารักๆเป็นเรื่นรัางครับพี่เนาะใช่แล้วกดอมัานจะย่อไดเลาเป็นอี้เราคือเราไม่คือปกติเ้าเหรเราอยู่ขหน้าสื่อเราวก็จะวางตัวแบบตามคาแรคเตอร์อยู่แล้วนะคือเราจะไม่มีการแบบไม่ได้มานั่งทำอะไรอย่างงี้กันแบบบ่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าพี่เป็น ใช่คือตอสนิกกันก็สนิทกันมากมากขึนไปไหมไม่รู้ในแตละคืนแต่เรารู้สึกว่าแบบคือที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็น่ารักดีมาที่วีู่มากค่ะไอแว็ไปแว็คมาพี่อกว่วาแต่คนบอกว่าคนพี่อ๋อครับสาจจากคนเราจอบคนเราจอบจอบจอที่น้องจอบก็เต้นกันให้แบบแฟนมานานมากตั้งแต่พวกตัวอะไรที่ก็ที้ตั้งแต่อารีเชอร์อีกออดขึ้นมาอบมาข้นมาก่อนพิเใจมากที่ไม่พูดถูกเลือก มยจุดเรื e ่องแล้วก็ um an, ana, s <S like มีคนอมาทายว่าดีใจับ่อีมีคนแครด้วยว่าการจับผิดะเกิดยหายไปตอนไหนมื่อตอนไหนใช่ก็เห็นคับเห็นตลอดแล้วก็มนเป็นสนของโชว์เลยเพราะว่าตอนที่คนดูคนด้วคงไม่ได้สนใจหรว่าผนตอนไหนแต่พอมาดูหลักโชว์แล้วตอนโควิดดนตอนนี้แล้วก็เริ่มวิ่งัตอนนั้นเต็มเลยว่าทคนนี่มนดูทีม ้ก็ตื่นเต้นาะครับเพราะแล้วที่พี่เขาบอกว่าพี่ผมอยากทำอยากย่างมากเลยนะแต่ว่าทำแล้วเท่มากเลยอะไรเงี้ยพี่เขาบอกคงจะเต้นแค่เพลงครึ่งเองเหรอครับแล้วก็ให้ใครมาเต้นต่อเองครับผมแล้วพี่ต้องทำดูพี่มากเลยเป็นหัวฉิ่งสาแล้วปกติเราวิ่งเร็วแค่ไหนวิ่งสับไหมปีดขนาดไหนมันหมาดซั่ว่ะหรือกับหมาอะไรล่ะลูก หมายจะชุบหมาขาวๆนี่มันขนแบบหูยาวๆแล้วก็กระเพื่อกระเพือก็คือมีโอกาสได้ดูวอลลันทูอย่างเงี้ยครับใช่แบบเหมือนพอรันทูเสร็จแล้วเขามีการแบบซ้อมเพิ่มอีกรอบหนึ่งของพี่ฮงอะไรเงี้ยซึ่งปกติตอนซ้อมเขาใช้ลิฟต์แต่วันนั้นเหมือนเขาอยากลองแบบไม่ใช้ลิฟต์เว่าะบันไดบันไดมันเร็วกว่าแบบจริงๆคือมันมันมันคันอยู่แล้วคือแบบวันแรกวันแรกทางมันจะใกล้หน่อยเพราะว่าเป็นทางที่แบบลิฟต์อยู่ทางแล้วก็ดีแต่วันที่สองต้องต้องแบบ อีกฝั่งหนึ่งใช่ที่ต้องบอกว่าวันแรกวันสองยงโผเป็นคนละที่ด้วยเอ็นกันที่มีการเดินทางก็จะแบบยากขึ้นแบบแตกต่างกันไปด้วยเดินทางกันเพิ่มได้มันจะมีมันจะมีคลิปหนึ่งที่แฟนคลับถ่ายเห็นผมพี่บ่าว่าไปเดินแบบตอนเช้าในอีมแพ็นตอนเช้าลงขบวนเซอร์วิสแล้ผมนั่งดูเซอร์วิอยู่เขาบินทางไหนใช่เขาบอกเลยว่าแบบพี่กำลังจะบเหมือนเขาทำทำเพลงมาประมาณนี้หรือเปล่าปห่อยไว้โฮงประมาณนี้ประมาณแบบสี่สิบวิ ได้อยู่เองผมสบายมากพี่ได้วีเลยใช่ใช่ครับได้อยู่แล้กวกสรุปว่าผมวิ่งแม่เลยอ่ะอีกคนนึงในความสัตย์ดีคุณได้ทายทายความกวสูงคุณไปเยอะมากวิลเลียมกี่กี่อะไรล่ะครับนี่คือขึ้นความสูงความสูงบ้างเราตรวความสูงอยู่แล้วเงยใช่ก็เยอะครับคือคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ที่ผ่านมามันสูงขนาดไหนสำหรับผมแค่ลอยพื้นมันก็สูงหมดเลยไงสำหรับผมอ่ะ ใช่แต่ว่าสรหงหัวน,นี้มันมันยากกว่าเพราะว่ามันมีแบบหลายเทคนิคที่เราอยู่บนนั้นอะไรเงี้ยไออย่างปีที่แล้วมันจะมีแค่ทะเลแบบลอยพื้นขึ้นกับสลิงอะไรเงี้ยแต่ปีนี้มันมีเหมือนแบบตอนโชว์เปิดตัวที่เป็นทักก็เป็นเหมือนเปิดมากับแผ่นอันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีสลิงมีลิฟต์ตรงกลางที่เดี๋ยวต้องเปียกน้ำอะไรเงี้ยก็แบบยากครับแต่ก็สนุกครับเหมือนพอคือเราทําใจมาแล้วว่าว่าปีนี้ต้องต้องขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้กลัวเท่าปีที่แล้วรู้สึกว่าคอนโทรลได้มากขึ้น ก็มันก็แค่กลัวอะไรอะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่ามีมึนๆอะไรเงี้ยครับถ้าแบบว่าไปนานๆแต่่วาคุณดมนี่คุณมีอะไรแอมโมเนียเพื่อนแอมโมเนียคู่ใจยาดมเอาไม่อยู่แอมโมเนียคู่ใจใช่ใช่ใช่ก็พกไว้ครับเป็นแบบเครื่องหลักก็คือลงลงลงปุ๊บพี่มีลงปุ๊บช้าเลยใช่แค่จะยัดเข้าไปในรูจมูกแล้วแต่ว่าทำให้แบบว่าหลังจากนี้เราไม่กลัวแล้ว เออมันกลัวเหมือนเดิมครับแต่ไม่รู้ว่ามันนนนีขึ้มัรู้วิธีว่าอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็เหมือนชาเลนจ์ตัวเองว่าแบบเราก็ไม่ได้อยากขึ้นไปแล้วอยู่เฉยๆแบบลอยเฉยๆอะไรแล้วก็อยากขึ้นไปทำอย่างอื่นด้วยอะไรก็บาลานซ์ทำมู้สึกตัวเองได้แล้วใช่ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นสีเราก็เววทีงบบอ่าาแตมนครับใช่ทาาไมถึึงรู้สกว่ะนเออด้วยความที่ มันเป็นอิมแพกสกลมันใหญ่มากแล้วก็ออาจจะขึ้นอาจจะขึ้นอิมแพกก็จริงแต่ว่าไม่เคยขึ้นแบบที่ต้องโฮคอนเสิร์ตยันนานอะไรเงี้ยใช่แล้วไม่มีหลายเพลงมากซึ่งแล้วก็เพลงที่ผมเลือกเป็นเพลงที่ตอนแรกคิดว่าคนจะเข้าถึงไหมเพราะมันยากแล้วก็แบบเช่นแบบรีลเลอร์แบบขั้นสั่นเงี้ยจะเป็นเป็นเพลงที่แบบว่าพ่อแม่ฟังตั้งแต่แบบผมเ,เด็กๆเลยเงี้ยแล้วกลัวว่าคนจะไม่อินใช่ครับแล้วก็ด้วยพัดเพลงรวมด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อ ด้วยความที่ผมเต้นตามเพื่อนไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยแล้วจะเป็นคนที่แบบรับท่าช้ากว่าคนอื่นอะไรเงี้ยจะยิ่งแบบจะไม่ค่อยชัวร์ตัวเองเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เน้นซ้อมหนักมากขึน้นนะในช่วงใกล้ๆอะไรเงี้ยแบบว่าให้แบบว่าให้ให้มั่นใจที่สุดเลยเพราะว่ากดดันมากๆเหมือนที่พี่องค์บ่อในในคอนเสิร์ตว่าร้องไห้ไปกัแบบคอนเสิร์ตนี้ก็ร้องไห้จริงเพราะว่ามันแบบกลัวจะทำไม่ได้รู้นี่นะเพราะว่า มันเป็นอิมแพกอะคนไปเห็นแล้ทุกทุกอย่างเลยเงี้ยทุกวินาทีเลยเงี้ยก็เลยแบบต้องทำให้ดีใช่ครับแต่พอถ่ายมาสองรอบเนาะจะตีก็เปนไหมือนแบบรับมันดีเหมือนแบบเหมือนแบบเหมือนพี่นั้งยุทธให้ของพี่นาตอนนั้นอ่ะเหมือนแบบพอเราขึ้ื่อนคอนอะเมันองค์มันลงเออใช่เพราะว่าเหมือนแบบก็รู้สึกว่าเราจะเป็นอีกอีกคนหนึ่งเลยอะเวลาแบบเราอยู่ในเวอรสเตจอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีแล้วกันครับเพราะว่าเหมือนเราก็คุยกันว่า พอเราอยู่ข้างล่างเราก็เป็นอีกคนหนึ่งพอแบบอยู่ในพาร์ทโชว์แล้วแบบอีกคนก็มีคนหนึ่งสิฉันแบบรู้สึกว่ามันแบบเป็นอาชีพในการแบบพาร์ทแบบที่พอจะโชว์ต่อเวลาวเนี่ยแต่ว่าที่เรียกเสลือทีคือวันที่สองขออีกทีได้ไหมคะวันที่สองไม่ครับไม่ไเวลาของดีมีครั้งเดียวของดีมีครั้งเดียวผมไม่ให้แล้วแต่มันก็เป็นรัยล้อมเลยไม่เอาจริงๆกับตอนแรกผมอะไม่คิดว่ามันจะดังคิดดังเพราะเพราะว่ามันเป็น ไม่เพราะว่าวันวันนั้นอ่ะวันทำเิลิฟิตนะครับช่วงช่วงช่วงแรกๆอ่ะช่วงกลางวันเนี่ยพี่เขาบอกว่าติดโบ้หน่อยพี่ติดครับไม่ติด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 ครับไม่ติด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 มาติดใจมันติดเลยใจแล้วแบบเออติดโบ้เยอะไว้ลองเล่นหาสละโอหน่อยสักอย่างอะไรเงี้ยลองเล่นหน่อยก็เลยคิดออกตอนนั้นพุกโอเคเล่นเลยอะไรเงี้ยใช่คือคิดออกตอนนั้นใช่ครับก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนคือไอ้มุกแรกมันแป๊กไงอยู่ที่หัวก็รันแบบต้องหามุกอื่นต้องแก้ต้องแก้หน่อยต้องแก้งานหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อะไรโอโชอะไรก็เจอเจอเจอพอดีใช่ก็เล่นกันมาเลยอันนี้ไม่ไม่ติดแล้วไมม่ติดแล้วติแดยีเอย่างเดียวรอรอคอนสอแ้วอนอเรือนสุดที่แนวามี่โอมีคนโอ้ยลไงแล้อยากพูดอยากพูดลูกคือเรื่องไม่อยู่ว่าอะรอยู่ในตัวคนเรื่องมีอยู่ว่าคืออยากที่ทราบกันดีว่า ที่ตุ้ยเป็นอากาเซ่มาตั้งแต่เขาบอกมันต้องเอ่ยชื่อใครชื่อตุ้ยมีใครใครชื่อตุ้ย่ะตุ้ยเนี่ยผมเป็นอากาเซ่ไปเรียกบอกแล้วคราวนี้เขาก็เหมือนคือแล้วคุณพันธิใส่ของคนชื่อตุ้ยเนี่ยเขาจะแบบพูดเยอะเสียงดังเฟลลี่ดีดาเอเนอร์จี่สูงแบบไม่ชอบไม่ค่อยอยู่นิ่งใช่ไหมครับผมแต่ว่าแต่ว่าคราวนี้จำได้เลยว่าพอรู้ว่าเขาต้องมีคิวเนี่ยคือมาดิบแต่งหน้าเลยหนึ่งดิบแต่งหน้าทำผมสองเล่นิ่งมาก หมือนเขา ic, ้าชันก็ร้วล่ว่าตอนอยู่บนสติงเลยสี่เลยมีการบีบบีบบีบขออนุญาตนะคะอะไรก็ได้มึงอย่าบีบกูนะนี่มึงอย่าชวนมึงไม่ต้องบอกอย่าบิ้ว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 อย่าไปบิ้วแล้วเชื่อไปภาพข้างในภาพข้างในที่เราเห็นว่าตั้งแต่พี่เป็นแบบเดินเข้ามาพี่ตุ้ยคือนั่งเก็บขาปึ๊บมือแตะเรียบร้อยมากไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนมองเลยยิ้มแบบเหงือกโมเงือกแฉ่งเลยได้ยิ้มแบบ อยู่ตลอดที่พี่แบมอยู่เพือกแฉ่งแบบว่าไม่ไม่ไม่จะมีการต่อท่าด้วยใช่ซึ่งคนอื่นเนี่ยโอ้โหพยายามแทบตายในการเต้นแต่นี้ไม่ต้องครับเต้นได้แล้วดีเหลือเกินขัเต้นได้แล้วคือเพลงพี่แบมเนี่ยคือเพลงดั้งเดิมเนี่ยคือลายมันเข้าลายมันเข้ากรุ๊ปไม่ใช่เลยแลคราวนี้คือต้องบอกกับว่าอันนี้ที่ทำใน้เราของพี่แบมเขาคือพี่แบมเขาอยู่แบบไม่ได้อยู่ทำเลนจ์เฉยๆเขาอยู่แบบรับท่าเลนจ์ด้วยอยู่พูดคุยด้วยอยู่ให้แบบแจกของอัลบั้มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขอยู่พูดคุยด้วยอะไรเงี้ยก็เลยได้้มีีโอกกาสพพูดคุุยยับ่ต คุยกับคุณคุยอะไรกับพี่อะคือตอนนั้นผมร้องไห้เลยนะมันคือเหมือนมันแบบผมร้องตั้งแต่ตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรวะตั้งแต่เราเต้นเสร็จใช่ไหมแล้วก็เดินเข้าไปจะขอเขาถ่ายรูปใช่ไหมครับแล้วก็เดินเข้าไปแล้วผมก็แบบว่าผมก็บอกเขาว่าแบบเนี่ยผมอยากเป็นบอยแบนด์ของก็ซิเวตเลยอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็พูดพูดเป็นเหมือนแบบคำสั้นซิทีฟของอากาเซ่มากว่าแบบครับไล่ไครับแบบก็ซิเวตไม่ไปไหนหรอกอะไรไปเลยแล้วนะไม่มีทรงเลยเขาเพิ่มอัตลักษณทุกคนลองจินตนาการถ มองเข้าไปเห็นเราสองคนคุยกันแล้วคิดลองคิดเล่นๆว่าตรงมุมขวาของม่านตาเราเนี่ยเป็นโลโก้เออบริษัทประกันสีฟ้าและทุกอย่างมันจะเป็นแบบมูดที่แบบถึงเรามองแล้วก็รู้สึกว่าเออเด็กคนนึงเนาะได้เจอความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ยพอเดินออกมาเห็นก็เห็นสีเงือกยิ้มกันอยู่เต็มเลยมีความสุขกันมากโอ้บอกไปทไทแทบไม่ทันแล้วเมื่อกี้ ครัเพราะคุณก็ไปนั <cción> ่งปากฝนอยู่นี่วันนั้นก็เหมือนอยู่ใช่เลยใช่คือไอ้จริงเลยเรโกก็รู้จักพี่แบบทำเอล์พี่แบบนี้หละครับทาให้เรโก้รู้จักเกาดีแล้วได้รู้จักแบบเชฟพอลอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าเพลงก็ตามมาแบบประมาณหนึ่งเช่นกันครับฟังเพลงแบบฟังเพลงเกาหลีเยอะมากฟังเพลงภาษาเป็นเยอะมากเช่นกันครับผมแต่ว่าพอมาเจอพี่ตุ้ยแบบอันนี้คืออากาเซ่เข้าเส้นจริงๆคือกรีดออกมาเป็นสีเขียวอะพี่เราลงรูปแล้วแปะหน้าเพราะเลยขอหน้าไม่ได้เลยครับตอนนั้น โอ้โหแต่หน้าเขไม่หลอแม่มคือร to ้องไห่ร้องไห้ไปแล้วร้องไห้จะฝืนย uh uh. uh ิ้มอะเพื่อเพื่อให้ร mm uh ูปดีอะเป็นยังไงต้องตาค่ะยิงบิวกิ้เลยิงน้องตาบิวกิ้เลยใช่แต่ก็แบบพี่เขาหน้าหลักเนาะแล้วเขามาเม้นเข้าตอบเม้นเราด้วยหน้าหลักเราพวกเรา